ฮะ คือต้องค้างไว้ก่อนนะฮะ
ตามเสียงกรี๊ดแล้วกันนะครับผม
ตามเสียงกรี๊ดนะฮะ
ใครคิดว่าน้องคนนี้ชนะครับ
โอ้โห เข็มวัดแทบไม่กระดิกเลยนะ <laughs> เอาให้หมายเลข2บ้าง
ใครคิดว่าหมายเลข2ชนะครับผม
นะครับผลการตัดสินคือ
หมายเลข2ครับผม
ชนะเลิศไปเล
ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับ
ย นะครับผมก็รับรางวัลไปนะครับนะฮะ อันนี้คือผู้ชนะเลิศอันนั้นรองชนะเลิศนะครับผมครับ
สัมภาษณ์นิดนึงไหมครับว่าชื่ออะไร
เราจะให้คนแพ้นะคะ
มาจากไหนชื่ออะไรครับผม
ชื่อหมอกค่ะ
ชื่อหมอกเหรอครับ หมอกแล้วเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนพัทลุงค่ะ
เป็นคนพัทลุง
เป็นคนพัทลุงนะครับผม
อืม
นี่ก็คือรางวัลนะครับผมมีลายเซ็นแล้วก็อันนี้จะพิเศษหน่อยมีหัวใจแล้วก็มีรอยยิ้มด้วยครับผม
ว้าว
ส่วนคนที่ตกรอบนะครับได้เบอร์โทรพี่เจมส์ไปนะครับ
เออ
ยินดีด้วยนะครับ
อ่ายินดีด้วยค่ะ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมโอเค
มีเพื่อนมาด้วยนะคะถ่ายรูปให้เพื่อนด้วย
สามารถถ่ายตอนนี้เราถ่ายรูปเป็นที่ละตื้นกันก่อนนะครับผม
โอเค ระลึกระลึก
เอาเลย
อ่า ระลึกระลึก
ครับผม
ขอบคุณครับ
เออ โอ
ครับ
ผม
เคค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
คนตกรอบคนตกรอบ
คนตกรอบคนตกรอบนะฮะ
ชื่ออะไรครับเรา
ชื่ออุ๋ยค่ะ
ชื่ออุ๋ยเหรอครับผมอุ๋ยมาจากไหนครับ
สุราษฎร์ค่ะ สุราษฎร์
เป็นคนสุราษฎร์
อ๋อชื่อจริงชื่ออุ๋ยคนหรือนี่หรือเปล่า
หน้านิ่งมาก
น้องก็นิ่งตลอดนะอันนี้
ปกติไม่ค่อยเต้นใช่ไหมครับผมปกติไม่ค่อยเต้น
คือเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว อันนี้หน้านี่คือดีใจแล้วใช่ไหมที่เจอพี่เจมส์ ทำหน้าโมโหทำหน้าโมโห
ก้มหน้าก้มตาตลอด
หน้าโมโหหน้าโมโหอันนี้คือโมโหแล้วเหรอเนี่ย
โมโหปุ๊บ
โมโห
ยิ้ม
ดีใจ โมโห
โมโห
ดีใจ ดีใจ
ตบมือให้น้องเขาหน่อยครับ
เอามาด้วย
อันนี้ก็มีของรางวัลให้เช่นกันนะครับผม
นะครับ
อ่า
ถ่ายรูปหน่อย
ไม่ใช่มัว
เอาละครับ
โอเค อ่า
นะครับคือคนตกรอบจะใช้เวลามากกว่าคนได้รางวัลชนะเลิศนะฮะ
ใช่
ขอบคุณครับ
น้องตัวเล็ก
มาถึง โอ้โห
น้องตัวเล็กให้พี่เจมส์อุ้มหน่อยคุณพ่อจะถ่ายรูปเนาะคุณพ่อน้องตัวเล็กอยู่ไหนคะคุณพ่อ
ขวัญใจมหาชน
ต้องถ่ายรูปอ๋อเซลฟี่นะคะอุ้ยตายแล้ว
เซลฟี่ด้วย เซลฟี่เป็นไหมครับ เป็นใช่ไหม ตกลงเป็นคนไทยหรือคนฝรั่งครับ
คนไทย
คนไทย
เราอายุเท่าไหร่ครับ18 เดือนใช่ไหม อ๋อ18
18ดีน้องไม่ตอบว่าอายุเท่าไหร่ยังไม่ได้ชั่ง อายุนะไม่ใช่เงาะ นะครับ น่ารักนะฮะ แต่พี่เจมส์ก็จะเอาไปปฏิบัติการภารกิจตามหาแม่นมให้ลูกนะฮะ
ให้ถามว่าอายุต้องถามว่าน้องเขาชื่ออะไรดีกว่า
คนไหนคน ฮะ อ่า
ชื่ออะไรครับ
น้องพี
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์เหรอครับน้องพิมพ์
พีม
ฝากน้องพิมพ์ไว้ด้วยนะครับผมเผื่อวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นแบบ
ครับ
อ่าเนาะ
สุดยอดพระเอกสุดหล่อนะครับหล่อไหมครับ
ใช่ รอ
โอเค thank you มากครับขอเสียงตบมือให้น้องพิมพ์เขาหน่อย
โอเค
เอ้ยน่ารักมากเลย
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณเจมส์มากเลยเนาะ
นะครับผม
เดี๋ยวให้เจมส์พูดถึงนะคะ Thailand Smart Money นิดหนึ่งนะคะว่า
นะ ครับ
ครับ
ร่วมงานกับเราก็หลายครั้งแล้ว อยากให้เจมส์เชิญชวนนะคะ
ครับ
คนร่วมลงทุนทำธุรกรรม
ได้ คือผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมางาน Thailand Smart Money จริงๆเพราะว่าเป็นงานที่รวมทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงินไม่ว่าคุณอยากจะทำ
อืม
ธุรกิจอะไรที่เกี่ยว